เป็นคนชัดเจนอยู่แล้ว แล้วก็จะบอกว่า ทำไมป้าถึงไม่ให้อภัยสาวมนกับพี่ชัยเพราะป้าไม่ได้โกรธและก็ไม่ได้เกลียดสาวมนกับพี่ชัย ถึงแม้การกระทำแบบนี้นะที่ไปตอบตามคอมเมนต์ตอบคอมเมนต์ เอฟ ซี สองครั้งสามครั้งมาเนี้ยนะครั้งนี้มันไม่ได้มีผลอะไรนะเพราะว่ามันเบาๆมากจริงๆครั้งที่หนักๆเนี่ยที่สาวมนไปตอบคอมเมนต์ เอฟ ซี ที่ว่าไม่ชอบลุงพลเนี่ยแต่ว่ายังห่วงป้าอยู่ นั่นคือตอนที่ใกล้บวงสรวงองค์ปู่ปาริจิตนาคราชอันนั้นแรงกว่านี้อีกลุงก็ยังให้อภัยเขาก็ยังเข้ามาคุยกันได้นะกรณีที่เป็นเม้นล่าสุดเนี่ยมันไม่ได้มีน้ำหนักอะไรที่จะให้ลุงกับป้าต้องเกลียดสาวมนกับพี่ชัยและก็ไม่มีเหตุผลโกรธด้วย ป้าก็บอกว่าวันนั้นที่ลุงแซวว่าทำไมบิ้วจังบิ้วจังเนี่ย มันประเด็นมันมีอยู่แค่นั้นกับเรื่องบิ้ว มันไม่ได้หนักหนาสาหัสกันต้องเกลียดต้องโกรธกันขนาดนั้น จริงๆเนี่ย เราไม่รู้หรอกนะว่าแต่ละคนเนี่ยคุยกับ เอฟ ซี ตัวเองยังไงแต่อยากจะบอกว่าความโกรธความเกลียดของป้านะไม่มี แล้วนะ ก่อนที่ป้าจะ เอ่อ ให้ออกจากไลน์กลุ่ม YouTube ล่าสุดนะคะอย่างพี่รอม เพราะเรามีกฎของเราอยู่แล้วว่าถ้ายูทูบเบอร์คนไหน ไม่ได้ไม่ได้ค่อยเข้ามาที่นาหรือไม่ได้แบบมีภารกิจอะไรที่นาเนี่ยเราจะไม่ให้อยู่ในกลุ่มยูทูบเบอร์แต่จะให้อยู่ในกลุ่มนางรำซึ่งเข้ามารำได้ป้าก็ไม่ได้ห้าม ไม่ได้ห้ามด้วยนะคะอยู่ที่ว่าการคุยกับ เอฟ ซี ของแต่ละคนนั่นน่ะจะคุยยังไง
รีดสิครับ กรีดนะ กรีดเลย ไม่ต้องกลั้นเอาไว้ กรีด กรีด ระบายมันออกมา ระบายมันออกมา
มันจะมีคอมเมนต์นะคะคอมเมนต์ของ แม่ๆอันนี้ที่พูดเนี่ยคือไม่ได้มีจะว่าให้สาวมนหรือพี่ชัยนะคะแต่อยากให้แม่คนนี้และก็น่าจะมีอีกคอมเมนต์หนึ่งที่ป้าอ่านไม่หมดหรอกนะคะแต่ว่าจะมีคอมเมนต์ล่าสุดที่แกเมนต์เข้ามาแล้วรู้สึกว่า มันจะชัดเจนว่า ในความเข้าใจของพี่ชัยนะคะเอ่อ เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ อืมอันนี้คอมเมนต์หนึ่ง เอ่อเดี๋ยวนะเดี๋ยวป้าหาก่อนแป๊บหนึ่ง อ๋อ คุณกัญจนานี่ไอเกี่ยวถามเกี่ยวกับทำให้ให้ผู้หญิงทำงานจริงๆป้าทำคลิปเอาไว้แล้วแต่ป้ายังไม่ได้ลงนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวป้าจะตอบอ่าแต่เป็นคำถามนี้ที่มันชัดเจนมาก ตรงที่เอ่อ ของคุณกัญจนาเนี่ยเดี๋ยวป้าแจ้งอีกทีหนึ่งเดี๋ยวป้า เดี๋ยวนะมันมีอยู่ของคนหนึ่งที่ ป้าก็เลยอยากจะพูดตรงนี้ให้เข้าใจ นะให้เข้าใจกันเลยว่า เพราะว่าแกคงจะโมโหอะไรมาก็หรือว่าอะไรมาจากไหนก็ไม่รู้แต่ก่อนอื่นนะทั้งหมดทั้งมวลป้าจะบอกให้ว่าเพราะว่าแกเขาแกบอกว่าป้าทำไมถึงไม่ให้อภัยพี่ชัยกับสาวมน นี่นะคะนี่คือความหมายที่ป้าจะต้องพูดนะคะว่าป้าพูดในคลิปมาวันสองวันนี้นะคะป้าไม่ได้มีคำว่าเกลียดหรือว่าโกรธพี่ชัยหรือสาวมน ป้าพูดไปป้าก็ ขำๆกรณีที่มันเป็นเรื่องเป็นราวกันมาแล้วก็คิดว่าถ้าเข้ามาพูดคุยกันก็คงเข้าใจถ้าเรื่องไม่สบายก็ถ้าบอกกันก็คงจะรู้ แล้วก็ป้าก็ไม่ได้ ไม่ได้ให้เขาออกจากนานหรือจากอะไร อยู่ตรงไหนนะ อ่า เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง น่าจะไปกันหลายคนแล้วเพราะว่าป้าเห็นตอน เดี๋ยวนะ อันนี้ที่ป้าตอบเนี่ยไม่ใช่ว่าป้าจะว่าให้หรืออะไรนะแต่ป้าจะตอบให้แม่แกชัดเจน ให้แม่แกชัดเจนว่าสิ่งที่แม่แกถามมาเนี่ยแกรู้สึกว่าลุงกับป้านี่ เอ่อโกรธเกลียดพี่ชัยกับสาวมนจนไม่รู้จักให้อภัยเหรอขนาดตุ๊กติ๊กขนาดเอ่อป้าหนุ่ยขนาดใครที่ ที่โกรธที่เกลียดลุงยังให้อภัยเลยป้ายังให้อภัยทำไมสาวมนพี่ชัยป้าถึงไม่ให้อภัย ป้าจะบอกว่าเพราะป้าไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดสาวมนและพี่ชัย ป้าก็เลยไม่พูดเรื่องว่าให้อภัยหรือไม่ให้อภัย นะเข้าใจนะคะว่าป้าไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดนะคะป้ายังบอก ก่อนที่เอ่อป้าก็บอกกับทุกคนว่าถ้ายูทูบเบอร์คนไหนที่ไม่ได้อยู่ในนาเราก็จะไม่ให้อยู่ในไลน์กลุ่มยูทูบเบอร์แต่จะให้อยู่ในไลน์กลุ่มนางรำรู้สึกมันจะหาไม่เจอแต่เดี๋ยวป้าเขาแคปไว้อยู่ ป้าจะอธิบายให้แม่แกฟังก็เชื่อว่าแกคงจะเข้ามาฟัง อาจจะฟังก่อนฟังตอนนี้หรือฟังทีหลังก็ได้นะคะป้าเป็นคนชัดเจนอยู่แล้ว แล้วก็จะบอกว่า ทำไมป้าถึงไม่ให้อภัยสาวมนกับพี่ชัยเพราะป้าไม่ได้โกรธและก็ไม่ได้เกลียดสาวมนกับพี่ชัย ถึงแม้การกระทำแบบนี้นะที่ไปตอบตามคอมเมนต์ตอบคอมเมนต์ เอฟ ซี สองครั้งสามครั้งมาเนี้ยนะครั้งเนี้ยมันไม่ได้มีผลอะไรนะเพราะว่ามันเบาๆมากจริงๆครั้งที่หนักๆเนี่ยที่สาวมนไปตอบคอมเมนต์ เอฟ ซี ที่ว่าไม่ชอบลุงพลเนี่ยแต่ว่ายังห่วงป้าอยู่ นั่นคือตอนที่ใกล้บวงสรวงองค์ปู่ปาริจิตนาคราชอันนั้นแรงกว่านี้อีกลุงก็ยังให้อภัยเขาก็ยังเข้ามาคุยกันได้นะกรณีที่เป็นเม้นล่าสุดเนี่ยมันไม่ได้มีน้ำหนักอะไรที่จะให้ลุงกับป้าต้องเกลียดสาวมนกับพี่ชัยและก็ไม่มีเหตุผลโกรธด้วย ป้าก็บอกว่าวันนั้นที่ลุงแซวว่าทำไมบิ้วจังบิ้วจังเนี่ย มันประเด็นมันมีอยู่แค่นั้นกับเรื่องบิ้ว มันไม่ได้หนักหนาสาหัสกันต้องเกลียดต้องโกรธกันขนาดนั้น จริงๆเนี่ย นะไม่รู้หรอกนะว่าแต่ละคนเนี่ยคุยกับ เอฟ ซี ตัวเองยังไงแต่อยากจะบอกว่าความโกรธความเกลียดของป้านะไม่มี แล้วนะ ก่อนที่ป้าจะ ให้ออกจากไลน์กลุ่ม YouTube ล่าสุดนะคะอย่างพี่รอม เพราะเรามีกฎของเราอยู่แล้วว่าถ้ายูทูบเบอร์คนไหน ไม่ได้ไม่ได้ค่อยเข้ามาที่นาหรือไม่ได้แบบมีภารกิจอะไรที่นาเนี่ยเราจะไม่ให้อยู่ในกลุ่มยูทูบเบอร์แต่จะให้อยู่ในกลุ่มนางรำซึ่งเข้ามารำได้ป้าก็ไม่ได้ห้าม ไม่ได้ห้ามด้วยนะคะอยู่ที่ว่าการคุยกับ เอฟ ซี ของแต่ละคนนั่นน่ะจะคุยยังไง ที่ป้าพูดเนี่ยไม่ได้ไม่ได้รู้สึกอะไรแค่อยากจะอธิบายให้แม่คนนี้แกฟัง อ่าน่าจะไม่ได้ตรงนั้นไว้ หรือหายไปไหนแล้วเพราะว่าคอมเมนต์ยาวมาก ส่วนคุณกาญจนานะคะจริงป้าทำคลิปแล้วอะแต่ว่ายังไม่ได้ลงพอดีไปอ่านคอมเมนต์ก็เลยเจอคุณกาญจนาบอกว่าทำไม ป้าถึงให้ผู้หญิงทำงานหนัก โดยเฉพาะพี่แอนนะอันนี้ฝากถึงพี่แอนนะเดี๋ยวให้ตอบเองก็แล้วกันนะคะว่าทำไมป้าถึงให้ผู้หญิงทำงาน ป้าไม่เคยบังคับใครทำงาน นะคะการทำงานแต่ละอันแต่ละจุดตั้งแต่เป็นยูทูบเบอร์มานะคะเรามีการประชุมกันแต่ก่อนยูทูบเบอร์เยอะแล้วก็จะประชุมกันว่าโอเคสรุปตรงเนี้ยตรงสวนใครจะทำ ตรงสวนใครจะทำตรงห้องน้ำใครจะทำตรงลานปู่ใครจะรับผิดชอบตรงข้างบนลานหลวงปู่ใครจะรับผิดชอบตรงต้นไม้ใครจะรับผิดชอบตรงห้องน้ำตรงเก็บขยะใครจะรับผิดชอบทุกคนก็ยกมือ เสนอตัวเองขึ้นมาว่าเราสามารถทำตรงนี้ได้เราสามารถทำตรงนี้ได้ มันจึงเป็นออกมาตามนี้ พี่แอนเนี่ยแก จะเสียสละตัวเองตลอด จะเป็นงานบวงสรวงปู่จะเป็นวันธรรมดาแกก็ยกมือเก็บขยะ แกก็ยกมือเก็บขยะนะป้าก็ยังบอกพี่แอนอยู่ว่าพี่แอนงานเก็บขยะมันหนักนะให้ไทยบ้านนอกดีกว่าไหม ให้ผู้ชายดีกว่าไหมแต่พี่แอนแกบอกว่าแกไหว อันนี้คือสิ่งที่ป้าพูดได้ทุกคำว่า เพราะป้าจำถ้าเป็นป้าเป็นคนพูดเองเนี่ยป้าจะจำแม่นมากแล้วก็อันเนี้ยไม่ได้ว่าให้คุณกาญจนานะแต่แกถามมาป้าก็ตอบให้แล้วในส่วนของการที่จะจับอิฐจับปูนจับงานหนักทุกอย่างป้าบอกทุกคนที่เป็นผู้หญิงเลยว่าทุกคนมีมดลูกนะ ทำอะไรให้รู้สึกว่า มดลูกมันสำคัญมันไม่ได้มีเหมือนเหมือนผู้ชายนะ แต่ทุกคนก็ ทำได้ ทำได้ คือทุกคนต้องตั้งกล้องถ่ายทำกันทุกคนป้าบอกทุกคนนะแล้วจริงๆแล้วเนี่ยอยากให้ เอฟ ซี เข้าใจว่า ไม่บังคับใคร จริงๆ ผู้หญิง ถ้าคิดว่าไม่ไหว ก็ไปทำก็ก็แก๊กๆก็ได้ ไม่ต้องแบบเต็มที่เหมือนผู้ชายเขา ถ้าเป็นงานเทปูนงานหนักงานอะไร มันอยู่ที่ว่าก็เหมือนที่ป้าบอกเมื่อเช้าว่า ทุกคนรู้ว่าตัวเองเนี่ยทำได้มากขนาดไหน ร่างกายตัวเองทำได้มากขนาดไหน ถ้ารู้ว่าตัวเองทำไม่ไหวก็ไม่ต้องฝืน ป้าบอกทุกคนตลอดแบบนี้นะคะ อืม คอมเมนต์อะไรเนาะ คอมเมนต์แม่เขานั้นน่ะ เดี๋ยวป้าจะตอบให้ว่าชัดเจนมาก เพราะว่าแกพูดถึงว่าป้าเนี่ยโกรธเกลียดพี่ชัยกับสาวมนจนไม่ให้อภัยเลยเหรอ ตรงนี้เป็นลานปู่ เป็นลานลำ เป็นลานพญานาค เป็นลานบุญ ทำไมลุงป้าไม่ให้อภัย วันนี้ป้าก็เลยจะมาตอบไลฟ์นี้นะคะ เขาบอกว่าทั้งๆที่ตั้งแต่แรก อันนี้ขออนุญาตพี่ชัยกับสาวมนนะ ที่ป้าพูดเนี่ยไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดหรือไม่ได้อะไร แต่ตอบให้แม่ที่เป็น เอฟ ซี พี่ชัยสาวมนที่มาตอบในคอมเมนต์ป้าให้เข้าใจ ว่า ทำไมป้า ทำไม สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย คือป้าไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดและไม่ได้ว่าด้วย แต่สิ่งที่ป้าพูดในคลิปแต่ละครั้งเนี่ย คือรวม รวมหมดเลย รวมหมดว่าความเป็นจริงที่มันจะเป็นจะเกิดขึ้นเนี่ย มันจะเกิดขึ้นจริงแน่นอน ว่า สุดท้ายแล้วลุงกับป้าก็ต้องอยู่กับครอบครัว สุดท้ายแล้วทุกคนพออิ่มตัว ทุกคนก็มีจุดยืนที่จะไปเป็นของตัวเอง อันนี้ป้าพูดเรื่องจริง ไม่ได้ไปแซะใคร ไม่ได้ไปว่าให้ใคร ป้าก็บอกตลอดว่านะ ไม่ได้ไม่ตลอดนะ ครั้งก่อนเนี่ยป้าก็บอกว่า สาวมน ก็จะเป็นไม้เบื่อไม้เมากับลุง เพราะเขาไม่ชอบลุง เพราะถ้าใครเห็นสาวมนเม้น ในวันก่อนวันบวงสรวงปู่ มันชัดเจนว่าสาวมนเนี่ยไม่ชอบลุง แต่ว่าเขาเห็นแก่ป้า เขาก็อยู่มาแบบนั้น เพราะฉะนั้นมันเป็นไม้เบื่อไม้เมา และป้าก็ไม่ถือสาด้วย ป้าไม่ถือสาเพราะอะไร เพราะป้ารู้จักนิสัยของสาวมนและก็ลุง